วันนี้นะครับมี เอฟ ซี ทางบ้านนะครับ ได้นำพระเลี่ยมทองนะครับ มาให้ผมแกะนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าพระเลี่ยมทองชุดนี้นะครับ จะได้เงินกลับบ้านกี่บาทนะครับเพื่อนๆ นี่เดินทางมาจากไหนครับผม
นครปฐมค่ะ
ผมแกะเสร็จนะครับเดี๋ยวจะหลอมให้ดูนะครับ ว่ายิงเปอร์เซ็นต์ออกมาเท่าไหร่ครับซื้อตามเปอร์เซ็นต์นะครับไม่หักแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับเราไปแกะพร้อมๆกันนะครับ
โอ้ขอบคุณมาก
แกะเสร็จนะครับ เราเอาไปชั่งนะครับ ก่อนหลอมนะครับ สิบแปดจุดห้าเจ็ด นะครับ เสร็จนะครับทำการหลอมนะครับ หลอมด้วยไฟแรงครับ หลอมให้ข้นนะครับ เพื่อจะได้เปอร์เซ็นต์ที่แม่นยำนะครับ หลอมเสร็จนะครับ เราเอาไปชั่งน้ำหนักนะครับ สิบเจ็ดจุดหกสอง นะครับเพื่อนๆ เช็คเปอร์เซ็นต์ด้วยเครื่องมาตรฐานสากลนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่ออกนะครับ เจ็ดสิบจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักนะครับ สิบเจ็ด นะครับจุดหกสองนะครับ คูณเปอร์เซ็นต์นะครับ เจ็ดสิบจุดเก้าสาม นะครับ วันนี้ราคาทองนะครับ ห้าหมื่นแปดพันสามร้อย นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการคิดเงินให้นะครับ ห้าหมื่นแปดพันสามร้อย นะครับ คูณด้วยสูตรนะครับ คูณด้วยเปอร์เซ็นต์ครับ เจ็ดสิบ นะครับ จุดเก้าสามนะครับ คูณน้ำหนักนะครับ สิบเจ็ดจุดหกสอง นะครับ เงินที่คุณอาจะได้นะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก อันนี้ก่อนนะครับ สี่หมื่นหก สี่หมื่นเจ็ด ผมปัดเป็น สี่หมื่นแปด แล้วกันนะครับ อันนี้อย่าลืมพานะครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ